ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาดูฝรั่งทำสาวนะครับ ทำสาวฝรั่งนะครับทำสาวฝรั่งตอนนี้ก็ประมาณ2 เดือนแล้วนะครับน่าจะ2 เดือนแล้วนะครับ มาดูผลกันนะครับ อันนี้เป็นฝรั่ง นี่ยังล่ะ จิมจูนะครับตัวนี้เป็นจิมจูนะครับจิมจูผมก็ซื้อมาปลูกคือกันนะครับ มีอยู่ทั้งหมด16ต้นนะครับแต่ว่าตายไปต้นหนึ่งแล้วเหลือ15ต้นนะครับเป็นจิมจูต้นอยูนี่ตายนะครับ ผมก็เลยเอาแดงจักรพรรดิผมตอนไว้พอดีผมก็เลยเอามาลงนะครับ แดงจักรพรรดินะครับอยู่นี่มีอยู่3,000นะครับมีจิมจูนะครับจิมจูอันนี้ก็เป็น จิมจูแดงเบอร์3นะครับวันนี้ผมเอาซื้อมาทดลองปลูกนะครับ ซื้อมา3ต้นนะครับแต่อยู่ข้างบนนี่2ต้นอยู่ข้างล่างผมเอาปลูกไปต้นหนึ่งอันนั้นต้นหนึ่งนะครับจิมจูแดงเบอร์3นะครับ มาดูกันทำสาวฝรั่งกันนะครับของผมเฮ็ดสาวนะครับ ที่จริงมันต้นน้อยอยู่ครับปลูกประมาณ5 เดือนนะครับ4 เดือน5 เดือนนี่น่าจะได้นะครับ โซนตรงนี้ทั้งหมดนะครับโซนตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเป็น จิมจูแดงโอ้เป็นพันธุ์จิมจูนะครับเป็นจิมจูนะครับเพราะว่าเหตุผลที่ทำสาวคือ มันมีเพียลงนะครับเพียลงมัดต้นเลยนะครับผมก็เลยตัดถิ่มนะครับจำใจตัดถิ่มผมก็เลยเขาไปศึกษาเบิ้งนะครับเขาไปศึกษาเบิ้งก็เลยตัดนะครับตัดออกมาตอนนั้นปล่อยเอาลูกแล้วนะครับผมปล่อยเอาลูกแล้วผมก็เลยตัดออกนะครับ ตัดออกนะ ผมตัดออกมาที่นี่ก็เลย ปล่อยให้มันขึ้นมาใหม่ไปกลายเป็นการทำสาวไปเลยนะครับกลายเป็นทำสาวไปเลยนะครับ อันนี้ พอทำสาวได้แล้วนะครับประมาณเดือน2 เดือนด้าน2 เดือนนะครับอันนี้อยู่ประมาณ2 เดือนมันก็สิออกมาสินะครับออกมาสินะครับพอหอด เดือนกว่าๆนี่เดือนกว่าๆนี่มันจะใบอันนี้มันจะอันนั้นแล้วมันแก่แล้วครับผมก็สิมาเด็ดยอดนี่ครับพอเฮาเด็ดยอดแล้วมันก็สิแตกออกมาสินะครับ เป็นตัวใหม่สิตอนนี้ผมเด็ดยอดไปหมดแล้วนะครับ ก็สิมีเหลือ แน่ทั้งสี่นะครับออกมาประมาณนี้นะครับนี่ นะครับออกมาประมาณ1 2 3 4ประมาณ4 5คู่ใบนะครับ5คู่ใบผมก็สิเริ่มเด็ดยอดมันทั้งสี่ครับ เฮาก็สิเด็ดยอดมันออกนะครับพยายามยางเบิ่งดูๆนะครับ พยายามยางเบิ่งดูๆแล้วเฮาก็ เด็ดยอดมันแล้วมันก็สิได้กิ่งนะครับได้กิ่งได้สาขาหลายกว่าเก่า นะครับเพราะว่าฝรั่งนี่ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะครับนี่ครับพอเฮาเด็ดแล้วมันก็สิแตกออกมาจังซี่นะครับเป็นยอดออกมาเนี่ยเห็นป่ะครับ นี่ มันก็สิเป็นยอดใหม่ออกมานะครับ บ่ว่าสิเป็นฝรั่ง บ่ว่าสิเป็นกิมจูบ่ว่าสิเป็นหงเป่าซือนะครับยิ่งเด็ดยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะครับ หงเป่าซือผมก็ขยายไปแล้วนะครับตอนนี้รวมแล้วก็ทั้งหมดแล้วก็ราวๆ200ต้นแล้วนะครับ ซุ่มที่ทำสาวไปก็มีนะครับนี่คือทำสาวทั้งหมดนี่ครับ ห้อยตัดนะครับ <laughs> นี่คือห้อยตัดนะครับ นี่ห้อยตัด10 กว่าต้นนี่ผมเฮ็ดหมดเลยนะครับ เวลาตัดทำสาว ทำสาวแล้วนะครับ พอทำสาวแล้วเฮาก็ไอ้ทำสาวแล้วเฮาก็รอนะครับรอเวลาเฮาก็รดน้ำปกติมันนะครับ ส่วนสิตัดส่ำใดตัดเวลาใดสูงส่ำใดนั่นก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮาเองนะครับอย่าให้มันสูงมากเลยอย่าให้มันสูงมากเกินนะครับ แต่ก็อย่าให้มันต่ำเกินนะครับอย่างน้อยๆก็50 60 70เซน ขึ้นไปนะครับ ให้ตัดนะครับเบิ่งระยะของมันเอานะครับแล้วแต่เฮานะครับแล้วแต่เฮามักนะครับส่วนมากมันก็แล้วแต่ เจ้าของสวนเพิ่นมักนะครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังใดเนาะ ทำสาวนะครับ ถ้าเป็นโรคนะครับถ้าเป็นโรคนะครับให้ตัดทิ้งทันทีนะครับการทำสาวไปเลยนะครับบ่ต้องเสียดายบ่ต้องย่านมันตายนะครับแห้งเฮาทิ้งไว้นะครับแห้งสิ มันก็ยังแห้งระบาดนะครับมันก็สิระบาดไปเรื่อยๆนะ มันก็สิระบาดไปเรื่อยจังซี่ยอดผมไปเด็ดมันก็สิเด็ดที่หลังนะครับมันสิมีน้อยบ่มีน้อยก็เด็ดออกเลยครับเด้อ นะครับ เด็ดยอดนะครับ มันสิผมท่านได้เด็ดมันนะครับผมก็สิเด็ดออกนะครับเพื่อจะให้กิ่งมันแตกออกมานะครับพอมันใหญ่ปุ๊บมันก็สิ จังหวะมันนะครับมันก็สิ ออกมาเป็นกิ่งใหม่นะครับ กิ่งใหม่แล้วก็สิมีลูกติดออกมานำติดมีดอกติดออกมานำนะครับ ติดดอกมานำกิมจูติดลูกง่ายนะครับค่อนข้างติดลูกง่ายนะครับถามว่ามีร่วงบ่มีครับของผมก็ร่วงคือกันเพราะว่ารอบที่แล้วผมไปลูกชุดแรกนะครับชุดแรกแต่ว่ามันก็ไอ้ร่วงคือกันนะครับ มันก็ร่วงคือกันอันนี้ก็สิมีแมงกินแน่นะครับนี่เห็นปะ นะครับมีแมงกินนะครับของผม เป็นอินทรีย์นะครับเป็นอินทรีย์ว่า 100% ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าผมบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงกับยาฆ่าหญ้านะครับปล่อยให้มันขึ้นตามปกตินะครับ เพราะว่าผมปลูกน้ำผมก็กินไปน้ำนะครับย่างไปสวนนั่นสิก็กินนะครับกินไปน้ำ เนาะก็เลยบ่ปลูกมันก็เลยบ่ต้องการให้มันมีสารเคมีนะครับเพราะว่าตัวเจ้าของก็กินนะครับเฮ็ดอิหยังปลูกอิหยังผมก็กินหมดนะครับเพราะว่าปลูกไปกินนะครับปลูกไปกินเหลือเฮาก็ยังเอาขายไปนะครับแต่ก็ ตอบบ่ได้ว่าบ่ได้ปลูกไปกินอย่างเดียวผมก็ปลูกเพื่อขายนำนะครับ <laughs> มันได้ขายมันก็ปลูกเพื่อขายไปนำนะครับ มันก็แล้วแต่พื้นที่เนาะ ครับแล้วแต่คนนะครับเนาะ นี่อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ดอกงามสวยนะครับกิมจูนะครับอันนี้เป็นกิมจูนะครับก็จะมีกิมจูแดงเบอร์3นะครับ อันนี้ผมก็เด็ดยอดออกไปนะครับ พอเด็ดยอดแล้วมันก็สิแตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับกิมจูแดงเบอร์3นะครับอันนี้เพื่อสิให้มันมีกิ่งก้านมีสาขาหลายนะครับ แล้วก็ถ้ากิ่งหลายเท่าใดแห่งดีนะครับลูกแห่งสิติดหลายนะครับ แห่งสิมีลูกติดหลายนะครับเพราะว่าเวลาห่อนะครับ ผมก็สิห่อ กิ่งละลูกนะครับ กิ่งละลูกกิ่งสินะครับ กิ่งสิผมให้ลูกหนึ่งนะครับ ให้ลูกหนึ่งนะครับให้มันใหญ่ขึ้นมาเขาก็เลือกเอาลูกเดียวนะครับ เพื่อที่จะให้มันมีผลที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ลูกใหญ่นะครับเนาะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ทำสาวฝรั่งนะครับ หลังจากทำสาวฝรั่งไป2 เดือนนะครับ อาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ